อ๋อบี้เหรออ๋อ เปลี่ยนเป็นว่าบี้ตัวตึง อ๋อเปลี่ยนเป็นบี้ตัวตึง นี่ โอเจบอกว่าแช่ผมเลยผมจะดัก <laughs> เดี๋ยวจะมีคนวิ่งมาหาโอเจนะโอเจก็จะดักยิงดักยิง เพราะมันเป็นแบบเดียวไง เดี๋ยวพี่ไปดูว่าใครมีกี่คิวกันบ้าง สายฟ้า2เกอร์2อาร์กติก3บุคคลลึกลับ3นะครับ ฟูนะครับ3 OJ 1นะครับ นี่ OJ โอ้โห OJ บอกว่ามาเลยมาเลยจัดไป2ถ้าหูฟังเราดีๆนะ ได้ยินเสียงหมดอะ แล้วก็มันมีอะไรนะ sound card อะ ที่มันจะเร่งเสียงเฉพาะเสียงเดินอะไม่รู้ว่าน้องๆรู้จักกันหรือเปล่า <laughs> นักแข่งเขาใช้กันนะครับ sound card อะ ที่ว่าเสียงเดินเนี่ยอยู่กันเป็นหลายสิบเมตรอะยังได้ยินเลย เนี่ยอย่างปกติเราจะได้ยินเสียงจิบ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 เบาๆอ่ะจิบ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 แต่ถ้าเป็น sound card อ่ะมันจะเสียงดังกระปับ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 อย่างนี้เลยนะ เสียงเดินอ่ะ <laughs> อ๋อ FCAA ชอบเพื่อน อ๋อคิริวน้องเปลี่ยนชื่อเป็นชอบเพื่อนใช่ไหมครับ ไม่มีใครมาเลยอ๋อบุคคลลึกลับจัดไป4แล้วกาฟิล ดูน้องเขาก่อนปึ๊บ คนละนิดละหน่อยครับ ลัฟฟี่ยังอยู่ กลับไปที่ OJ โอ้ตรงนั้นมีคน อ๋อ สนองสวัสดีครับ พี่ผมอยากเล่นกับ OJ กับพี่ที่โซนฟรีสไตล์อ๋อ สนองนี่เพื่อน OJ หรือเปล่า อ๋อ กี่รอบเหรอครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องหน้าจะเป็นห้องที่พวกเราต้องเลเวล 30 แล้วก็ต้องยิงให้ได้ 11 ตัว อ๋อ โอเจบอกว่าใช่ครับ อ๋อ สนองคุณปัญญา เป็นเพื่อนของโอเจ ชอขอมาแล้วครับ สวัสดีครับ โอ้โอเจมีแต่อาวุธหนักทั้งนั้น <laughs> อาวุธหนัก เอามูซ่าจัดไปอีกหนึ่ง ตอนนี้บุคคลลึกลับมี 4 นะครับ มี 4 ตามมาด้วยฟูนะครับ <laughs> เราก็ตั้งชื่อ โอเจมี 2 มูซ่าฟีโน่ 2 ลัฟฟี่ 2 นะครับ เอ้าฟีโน่โดนใครยิงไปอ่ะ ดีเลย์มัน stream มัน 10 วินะ เพื่อนผมเหรอ ชื่ออะไรอะครับ เพื่อนโอเจชื่อในเกมว่าอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อเบอร์ 22เหรอ อ๋อ ชื่อเป็นตัวอักษรพิเศษอ่ะ 3 ตัว ตัวสุดท้ายจะเป็นยันอ่ะ เป็นเหมือนยันอ่ะ <laughs> ทีวีไทย 37 อ๋อ น้องเขาเบอร์ 37 นี่ไง ทีวีไทย บุคคลลึกลับ 4 ฟู 3 นะครับ น้องแคท 2 ลัฟฟี่ 2 หนูโอ 1 นะครับ อ๋อ ดู 37 เหรอ 37 เดี๋ยวดูแป๊บเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าน้องคือเบอร์ 37 จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อไปดักเขา <laughs> แต่ OJ เนี่ย OJ ก็คือ OJ นะครับเนี่ย OJ Among Us ก็คือเนี่ยที่พี่กำลังดูอยู่ ผมหาช่องพี่ตั้งนาน อ๋อ สายล้ม OT สวัสดีครับ วิหลัง เจาะละ นี่วิ่งลงเลย เขาน่าจะยังอยู่ข้างล่าง อยู่หลังไอ้วอ ระเบิด อ๋อ อยู่หลังต้นมะพร้าวล่ะ ใครไม่รู้อ่ะ อะไรไง อ้าว เรียบร้อย ใครอ่ะ อ๋อ ท็อปเปอร์ โอเจ LE Harris อ๋อ ชื่อในเกมยาก อ๋อ ชื่อในเกมน้องเขาตั้งเป็นภาษา อะไรอ่ะ เป็นอักษรพิเศษอ่ะ มันอ่านไม่ได้ เพื่อนของ OJ อ่ะ สายล้ม OT เสียงน่ากลัว อ๋อ เสียงพี่มันจะเหมือนคนที่ อะไรนะ ทำช่อง อะไรนะ ผีอ่ะ <laughs> ผมบอกว่าพี่ชายผมจะเทสอีกไม่อ่านเลย อ๋อ พี่ครับ พี่ชายผมจะเทสอีก อ๋อ บิ๊กก๊อต โอเค โอเค ทีวีไทย ผมตายเลยแป๊บเดียวเอง หลอนไดอารี่เหรอ น่าจะใช่ หลอนก่อนนอนอะไรก็ไม่รู้ น้องเขาบอกว่าเสียงพี่เหมือนคนทำช่องหลอนๆน่ะ อ้าว โอเจมาถึง5คนสุดท้ายแล้ว <coughs> หลอนก่อนนอน น่าจะใช่ น่าจะหลอนก่อนนอน อ้าว ข้างบน นี่ บนหลังคา โหลดเกาะ อ๋อ เหมือนพี่เสียงแหบ ใช่ใช่ เสียงแหบไม่ได้กินน้ำ เน็ตปิงจบแล้วสร้างเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวห้องอโลก่อน บิ๊กก็อต เดี๋ยวยังมีห้องอโลกอยู่นะครับ แบลิก บาลิก FF อ๋อ จีนีโน่ ห้องอโลกแช่ผมได้นะครับ อ๋อ โอเคครับ โหลดเสร็จแล้ว จีนีโน่ อ๋อ ชอบทุเรียน พี่เหรอ พี่ชอบอะไรอ่ะ แอปเปิลกับเงาะ สองอย่าง <laughs> เงาะชอบผลไม้ที่มันกรอบๆอ่ะ เหลือน้องแคท เหลือน้องแคท เนี่ย <laughs> แก๊งเดียวกันหมดเลยนะเนี่ย กาฟิล น้องแคท โอเจ อ๋อ <laughs> อ๋อ สายลมคือ น้องที่ชื่อนี่เหรอ นะ อ้าว โอเจ อ้าว โอเจ ชนะไปเลยเหรอ <laughs> นี่เห็นไหม พี่แช่ตั้งแต่ต้นเกมเลย <laughs> โอเค สวัสดีครับ พรีเมียมโหมด สวัสดีครับ มอด พรีเมียมมอดเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเจ 4 คิวนะครับ น้องแคท 5 บุคคลลึกลับ 5 ครับ โมบะ โมนะครับ 1 คิว นูโอ นะครับ 2 ลัฟฟี่ 2 ก็อตอุซบ 1 ครับ ฟู3นะครับฟีโน่2 KTP 2 ท่านต้นข้าว1นะครับ เกอร์2น้องโดม2อาร์กติก3ยูฟิน1ท่านสายฟ้า2พิษศักดิ์1ครับ ปัตเติ้ล1ชอบเพื่อน1ลูฟี่3แฮกเคก็อต1ไดตี้1ครับ โอเค OJ ได้คนเดียวนะครับ6 kill ไม่มีนะครับผม OJ ได้คนเดียว เดี๋ยว บาลิกเดี๋ยวยังเหลือห้องอโลกอยู่นะครับบาลิกอย่าเพิ่งสร้างนะครับ พี่ยังไม่ได้สร้างห้องอโลกเลยเดี๋ยว พี่ไม่ได้สร้างห้องอโลกเลย6 kill ไม่มีนะครับมี OJ ได้คนเดียวนะครับ <laughs> เป็นไรที่ไร บางทีเราไม่ได้ระวังตัว เวลาเราเก็บของเก็บอะไรต้องระวังตัวด้วยนะครับ OJ OJ นะครับ OJ Among Us นี่ เดี๋ยวพี่แจก OJ ก่อน เดี๋ยวเราสักครู่นะครับห้องอโลกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเปิดบินก่อนนะครับ นี่นะครับผม OJ นะครับชื่อถูกต้องนะครับ OJ Among Us 68 วันที่ 23 นะครับ โอเคครับผม